วันนี้เราจะไปซ่อเห็ดเจ้าซ่อเห็ดห้าโอเคตามมาเลยเจ้า
เห็ดตับเต่ากะ
เห็ดตับเต่าเห็ดห้าภาษาเมืองเห็ดห้า
เจ้า
เจ้าซ่อแถวกลางตรงนี่เจ้า
นั่นจะเอาตีนมันมานั่นเหรอ
อันนี้จะเป็นต้นต้นต้นห้าเจ้า ภาษาไทยอย่างก็เห็ดอันต้นห้าเนี่ย
ลูก
ลูกว่าเจ้าต้นลูกว่าเจ้าแล้วข้างล่างนี้ก็จะมีเห็ดเจ้าโอเคเราตามมาเลยเจ้า
ภาษาอีสานเรียกว่าหมักว่า
อ๋อภาษาอีสานหมักว่า ภาษาเมืองบ่าห้าภาษากลางลูกว่าเจ้า อ่าอ่าจ้าจ้านี่นี่นี่ลองนี่เลย เด็ดเลยเอาเลย โอ้เจ้าโชว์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 โอ้เหมาะโอเค
แต่ว่า
โอ้อันนี้อันนี้ก็เหมาะเจ้าดู
มีดอกใหญ่
โอ้นี่ แกงไม่แรงนี่เจ้า โอ้
วันนั้นไปเอาอันไอ้หน่อไม้อยู่ลำพูนวันนั้นนะ
วันนี้เก็บเห็ดอยู่ลำปางเจ้า แต่เขาอยู่ห่างกันเนอะเจ้าอยู่สองวา
ตายแล้ว สั่งว่า
สองคืบไปเนี่ย
ชี้เป้าไว้แล้วกันจ๋า เจ้าชี้เป้าไว้แล้วเหรอ
โอ้ไหนไหนไหนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าจ้าเดี๋ยวเก็บ โอ้เห็ด
โอ้อันนี้เหมาะแต่ไหนเจ้านี่
โอ้ จ้าดึงออกอ่ะดึงออกอ่ะ โอ้ห้ามันอยู่ลุงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยังไงนะ
ปล่อยไว้ให้มันเป็นเชื้อไม่เหรอ จะได้ได้กำไรได้ได้เกือบกิโลเนาะ
โอ้ดอกนี่เก็บเนี่ย
เนี่ยมันจะคิดเนี่ย
ได้กิโลเนาะ
มีดเอิม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดอกดอกดอกนี่จะเอาหยากเลยเจ้ามันยัดอยู่ในหากไม้นี่เจ้า โอเคโชว์โชว์โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ ไหนไหน โอ้เดี๋ยวนะ นี่สองดอก เอาเก็บเลยมา ต้องเอามีดมาเนาะ
อืม นี่วัยรุ่น
โอ้เจ้า
อันนี้น้อยอยู่มัน
อืม
อันนี้ไว้หมดนะ นี่นะดิพี่ติ๊ก
เจ้าซอกไปเรื่อยๆเจ้า อยู่ตามคันซานี่เจ้า ซ่อนอย่างเจ้าโอ้นี่มัน นี่ไหนเราได้ไหมมันจะเออโอเคโอเคเดี๋ยวมันมืดมืด เออเอาเลย โอ้หมอเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อยู่เจ้าเฮาเฮาบ่เอาเตือมันผูกเฮามาเก็บใหม่มันสักสองวันเจ้า โอเค เจ้าโอ้เหมาะเหมาะ เจ้าเดี๋ยวกันนะโอ้นี่แหมดอง
โอ้อันนี้เอายากเลย
อ๋อเอาหลักมันหลักมัน
เดี๋ยวแป๊บ
วันก่อนคุดนอเจ้าวันนี้มาโซ่เห็ดเจ้า นี่เป็นเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดห้าเจ้า
โอ้โหอันนี้อันนั้นไหม
ก็เลี้ยงงัวเจ้า เจ้าเดี๋ยวเดินมาซ่อนอะไรพี่แหมเจ้า
เพราะว่านี้เป็นต้นต้นห้า
ว่าอันห้ากิโลหกกิโลได้เนาะ
โอ้ย
เพราะว่ามัน
โอ้ อันนี้อันนี้ดอกดอกใหญ่เหมือนกันเจ้า
โอ้อันนี้มีสามดอก ต้องเอารากมันด้วย
เอามาโชว์ใกล้ๆพี่ตี้เขาเหรอ โอ้โหอันใกล้เราไปเดี๋ยวเออมาโอเคโอ้เหมาะ
โอ้
เก่งแม่แรงนี่เจ้าลำลำโอเคเอาใส่ในถัง ได้เยอะกันแล้วเหรอ
เอาคัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ
อ่าโอ้ ไปเรื่อยๆเจ้า ไหนตรงไหนโอ้มีนี่แหมดอก โอ้เหมาะเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจับไปมาซูมใกล้ๆน่ะ
งั้นน้องยกก่อน
เอามาเลย โอ้มินี่มินี่มินี่ อ๋อหันหันดอก
แหมดอกแหมดอกปุ่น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 
เบาๆช้าๆนะอันขอจะขอตาลาย นี่ เอาเลยมาใกล้ๆ
นี่นี่
โอ้
นี่นี่นี่อ๋อนี่นี่สองดอกสองดอกนี่แหละเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
เอาเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอาใกล้ใกล้ใกล้กัน
มันก็เอาเลย
ใกล้ใกล้ใกล้
อ่าเยอะเลยเยอะเลย โอ้ดอกไงโอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สามยุ่มนี่
โอ้นี่
ไหนไหนฮะ โอ้ อ๋อใส่ถังโอ้เอาเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยว
นิ่มแล้วนิ่มแล้ว
ให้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 ลูกทุบ
เตี้ยว เอาเลยใส่ถังใส่ถังเลย
อ้วนแต่แต่
โอ้เห็ดอ้วนๆเจ้า
ล้ำล้ำแกงใส่ใบหมอเมา
แกงใส่ใบบะเม่าหม้อขนาด
ส้มเมาส้มเมา
มันมันจะส้มๆหน่อยเนาะ
นี่คือดอกนึงเจ้ะ
เอามาซุปปล่อยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่เห็นเจ้า
โอ้อันนี้อยู่ในเงาหญ้า มัน เหี่ยวหน่อยอ่าโอเค
ถ้าวันใด ถ้าว่าวันใดเนี่ย อากาศร้อนๆสียางๆนั่นน่ะนั่นแหละเห็ดหาออกละ
โอ้ออกออกเต็มนี่เลยเนาะ
ออกเต็มแล้วเต็มเต็มนี่เลยเต็มนี่เลย
รสรสชาติเป็นได้ห้องแล้วมั้ง
เอารสชาติมันโอ้มันกรุบกรุบกรอบกรอบกรุบกรุบกรุบกรอบกรอบเนี่ยนะ
โอ้
เห็ดทอบเห็ดทอบก้าน
เห็ดหอกก้านโอเค อันนี้สวนอมงคลนะเจ้า ซอเห็ด
เห็ดเห็ดออกตามธรรมชาติ
อันนี้เห็ดออกตามธรรมชาติเจ้าตามคันนาตามห้อง
เราได้เราได้เพาะอย่างที่ยังอ่ะ
ตามตามสระน้ำนี่เจ้าคันสระอันบนนี่มันเป็นเก้าห้าเนาะ
ตั้งบน ต้นห้าเอาภาษากลางเราไม่ว่า
ต้นต้นอย่างว่าต้นว่า
ต้นต้นว่าต้นว่า
อืม
ต้นว่า จี้จี้จี้พอ
ชี้เป้าชี้เป้า
โอ้อันนี้ก็มีเจ้า เป็นจีหมอกล้ำแล้วนี่เนาะแกงแน่น้องๆอ่ะเนี่ย
กรุบกรอบกรุบกรอบดิกรอบกรอบ
โอ้เจ้าอันนี้จะเต็มโป้แล้วเจ้า ช่วงนี้หยุดงานโควิดเจ้าได้บรรยากาศกันมาซ้อเฮ็ดซ้อนอเจ้า
ป้องกันตังหวิดนะเดี๋ยว
ป้องกันตั้งวิทเจ้ารับรองตั้งวิทเจ้า โอ้บรรยากาศก็สุดยอดเจ้าอันนี้อยู่นั่งอยู่ใต้ต้นว่าต้นบักเกียงเนาะบักเกียงบักห้า ตั้งลุ่มก็มีเฮ็ดเจ้า
ในหน้าของพี่ป๋า
ในน้ำปูนก็มีป่าเจ้า ในเหล้าก็มีไก่ รับรองตั้งบ่วิทเจ้า
ออกไข่หรือยัง โอ้นี่นี่นี่
เจ้านี่แหมดอกเจ้า
เธอไม่ใช่มืออาชีพอะดิ
เราไปเห็นแต่ขี้วัว
นี่แหม หากมันเหนียวเจ้า
นี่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 เนี่ยแล้วนี่มันหลำตาแล้วไปนี่ใส่ใส่ใส่มาหันโซ่เรามาหันเออนี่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 สู้คนแว่นตาหันที
อันนี้มันหลำแต่ที่เดินซ่อนแล้วอาหารสักคน โอเคเอาคนเด็ดเลย
เอออ๋ออ๋อ อืมเอานี่นี่นี่
โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ
อ๋อเก็บกำซะ มันเป็น
คุณค่า
มันลำลำหูลำตาคนใช้แว่นตาหันเลย
แม่นตาดีอะ
เออแล้วน้องอย่ามาซึมเป็นแต่ที่เขาเห็นนั่นใจ
เจ้านี่เฮ็ดที่เขาเก็บมาวันนี้เจ้า เจ้าตอนบ่ายเจ้าตอนเจ้านี่เดี๋ยวเจ้าก็ได้ประมาณเนี่ยเจ้า
วันหนึ่งประมาณสิบโลนี่นะ
ก็ได้
เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่าบ้านภาษาเมืองฮ้องเห็ดห้าเจ้า
เขาเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้ไปติ๊ก
น้องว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 อง
อันดังตั้งอีสานก็ต้องมีใช่ไหม
อ่ะ
แต่ไม่รู้นะ
มาไปติ๊กมามานั่งพร้อมกันนี่
มันบอกค่อยบอกค่อยอย่างนั้นน่ะ
มันมากินกันอีก
แล้วแล้วมีดมีเห็นไหมล่ะ
นี่ไม่ใช่อ่ะนี่
ไม่ปาด เห็ดเห็ดตับเต่าเจ้าเห็ดห้า ตั้งเพขายโลสองร้อยเจ้ามีต่อใดขายเสี่ยงหมดเจ้ามีกระคนหมู่ซื้อ
เจ้าของไม่ได้กิน
เฮ็ดหัวปี ใครเฮ็ด
เป็นเห็ด
ใครเฮ็ดซื้อจีน
ขายเห็ดซื้ออ่ายอดเดี๋ยวก็จะยอดบะเมา
เอา
อาจจะไปใส่แกงเห็ดห้าแมลงนี่เจ้า
มันจะส้ม มันจะส้มส้ม
จะทำให้แกงมีรสชาติออกส้มๆหน่อยหนึ่งเจ้า
หยอดตุยตุยนะ
เจ้าคลิปนี้ก็ปอแต่อี้ก่อนเจ้า ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเจ้าขอบคุณเจ้า
มันจะทำให้แกงเห็ดห้ามีรสชาติ ส้มๆ